สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox Fruits อีกแล้วนะครับอันนี้จะเป็นไอดีที่ 2 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก้อนนี้ก็จะเป็นไอดีผลพระดาบคู่นะครับเลเวลตันนะครับโหดอยู่นะครับสำหรับไอดีนี้ครับใครได้ไปนี่เอาไปล่าค่าหัวได้มันๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งของช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปการแจกรหัสแบบนี้ดีๆต่อไปนะครับน้องๆครับพี่จะได้หาไอดีมาแจกให้ทุกวันนะครับสำหรับการแจกรหัสนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับพี่แจกเหมือนเดิมนะครับแจกฟรีๆครับไม่มีอะไรนะครับแค่น้องๆช่วยกันดูช่วยกันกดไลค์พี่ก็ดีใจแล้วนะครับน้องๆครับก็พี่จะทิ้งรหัสไว้ในคลิปนี้ครับใครที่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์รายงานตัวที่ด้านล่างด้วยนะครับและใครที่สนใจจะฝากแจกไอดีก็สามารถทักมาได้ที่แฟนเพจส่วนตัวเลยนะครับพี่ปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับน้องๆครับตรงคอมเมนต์นะครับแล้วก็งานโปรโมทนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ พอดีครับช่วงนี้งานโปรโมทหมดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เปอร์เซ็นต์การกดติดตามก็ยังน้อยอยู่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่กด 70%เลยนะครับที่มาดูอย่างเดียวแต่ไม่กดให้พี่นะครับก็ช่วยๆกันกดหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพี่นะครับยอด sub จะได้ขึ้นไวๆครับพี่อยากไปสู่ 20,000 sub ไวๆแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่งได้แค่ 14,000 กว่าๆจะ 500 แล้วนะครับน้องๆครับ ก็ฝากกดติดตามช่วยกันดูอยู่อย่างนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็จะแจกไว้ให้ในนี้ครับอย่าลืมคอมเมนต์รายงานตัวที่ด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าใครได้ไปครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายนะครับน้องๆ